สวัสดีครับ ในคอร์สนี้ ร้อย Laws of Life นะครับ กฎแห่งชีวิตผมอยากจะมาสอนอะไรเจ๋งๆ ให้กับพวกคุณ แล้วก็ผมบอกได้เลยคอร์สนี้พิเศษจากกับใจผมมาก เพราะผมอยากจะสอนอะไรที่มันมูลค่าสูงยิ่งกว่าเงินอีกอะเข้าใจป่ะ ผมสอนคนให้เป็นมีมูลค่าหนึ่งร้อยล้านพันล้านทำมาแล้ว แต่คอร์สนี้เนี่ยอะไรที่มันลึกซึ้งกว่า และแต่มันควรจะมีติดกับประเทศนี้ไว้ อีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะถ่ายทอดเพราะผมไม่ได้ตักสมองกับคนเก่งๆของโลกมานะระดับถ้าเป็นถ้าเปรียบเทียบก็เป็นระดับไทเกอร์วูดอะเป็น conductor คนหนึ่งชื่อว่าลอเรนมาเซลนะครับเขาเป็น conductor ระดับตำนานของโลก มีสิ่งหนึ่งที่เขาสอนผม แล้วเขาเขาเอ่อ เอ่อเวลาผมที่ไปโค้ชส่วนตัวกับเขานะครับผมได้โอกาสตอนที่ชนะการแข่งขัน ชื่อว่า Marcel Competition นะครับการแข่งขันมาลอเรนมาเซลซึ่งสามร้อยหกสิบคนทั่วโลกได้ไปแข่งกันแล้วคนที่ชนะก็ได้ไป โค้ชกับเขาส่วนตัวสองปีนะครับโค้ชกับคนระดับตำนานแล้วตอนนั้นผมอายุแค่สามสิบเอ็ดเขาอายุเจ็ดสิบสี่แล้วนะครับ คนที่มีประสบการณ์ระดับโลกเขาสอนผมอย่างนี้ เขาสอนผมว่า เคล็ดลับของเขาเนี่ยไม่มีอะไรมาก เคล็ดลับของเขาคือ ทุกครั้ง ที่ หลังจากที่ได้ แสดงไปหรือหลังจากได้สร้างผลงานไป ให้เอาผลงานกันกลับมาทบทวนแล้วพัฒนาอีกครั้งครั้งหน้า พัฒนาอีกหนึ่งครั้ง พูดง่ายๆคอนเสิร์ตสมมติว่าผมมีคอนเสิร์ตสิบครั้ง ต่อเดือน เขาบอกให้ทุกครั้งที่เล่นคอนเสิร์ตเสร็จแล้วกลับมาที่บ้าน ถามตัวเองว่าครั้งหน้าจะพัฒนาอะไรบ้าง นะไม่ต้องมาทบตีทุบตีตัวเองคือคนส่วนใหญ่ชอบทบทุบตีตัวเองไม่ว่าจะสอบหรือไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามในชีวิตเขาจะชอบทุบตีตัวเองเขาจะมานั่งเสียดายไม่กูน่าจะทำเขาพูดคำนี้เสียดายห้ามพูดคำนี้เลยนะเสียดายห้ามพูดคำนี้ต่อไปนี้คุณ เวลาคุณอะไรที่ตามที่คุณทำพลาดไปคุณก็บอกว่าโอเคครั้งหน้าฉันพัฒนาอะไรได้ ถามคำตัวเองคำนี้คำนี้ ให้ทีมงานช่วยเขียนครั้งหน้าฉันพัฒนาอะไรได้ ถามตัวเองแค่นี้เองหนึ่งเดียวอย่างเดียวพอไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ หนึ่งเดียวพอคุณคิดดูถ้าคุณทำอย่างนี้ทุกวัน ถ้าคุณทำอย่างนี้ทุกวันตอนก่อนก่อนนอนคุณมานั่งทบทวนในวันนั้นอันนี้อันนี้มาใส่สำหรับคนที่ไม่ได้เป็น นักแสดงหรือนัก conductor เลยแค่ว่าทุกวันนะก่อนนอนคุณบอกว่า โอเค วันนี้ฉันพัฒนาอะไรได้ คุณคิดดู ทุกๆวันสามร้อยหกสิบห้าบทเรียนคุณได้ สามร้อยหกสิบห้าบทเรียนคุณได้พัฒนาตัวเองพัฒนาตัวเองโคตรจะโคตรจะมหัศจรรย์เลย ตอนนั้นผมเจอบทเรียนง่ายๆแบบนี้ ผมยังบอกว่า เฮ้ย คนระดับโลก ระดับที่แม่งระดับตำนาน ระดับมันสมองมหามหาอัจฉริยะเลยนะเว้ยมันสมองของเขานี่คือแบบ เรียกว่า เรียกว่าระดับ เอ่อไอน์สไตน์เลยผมแบบสตีฟจ็อบส์เลยผมแบบ ผมจะบอกเขาสอนกันแค่นี้เองเหรอวะ ผมนึกว่าจะสอนอะไรที่มันแบบเทคนิคอะไรเจ๋งๆ ไม่ใช่ เขาบอกผมเลยบอกว่าบัณฑิตฟังนะ พัฒนาตัวเองวันละนิด แค่นั้น บอกโอ้โหคนระดับโลกสอนกันเรื่อง simple ง่ายๆ แต่คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้ คนส่วนใหญ่ไม่เคยคิดมาก่อน เขาไปคิดแล้วผมบอกได้เลยนะ บทเรียนส่วนใหญ่ที่คนมาระดับโลกสอนนะ มัน simple มันเรียบง่าย แต่คนส่วนใหญ่ไม่ทำกัน คนส่วนใหญ่ชอบคิดว่าอะไรยากๆมันจะใช่ แล้วเรามาเจอกันในบทเรียนข้างหน้านะครับ สรุปบทเรียนครั้งนี้คือ พัฒนาตัวเองวันละนิด แล้วคุณจะกลายเป็นอัจฉริยะ พัฒนาตัวเองวันละนิด แล้วคุณจะกลายเป็นอัจฉริยะ แล้วพบกันครั้งหน้าครับ กับคอร์ส Laws of Life สวัสดีครับ ผมบัณฑิต อึ้งรังษี